ประธานวุฒิสภา รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 สมาชิกวุฒิสภา ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ด้วยรัฐสภาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระศพ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2556 เวลา 9:30 น.บริเวณหน้าตำหนักเพชร รัฐสภาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งมีพิธีการบำเพ็ญกุศลในภาคเช้า โดยนายสมศักดิ์ เกลียดสุรนนท์ ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พร้อมด้วยนายนิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาร่วมในพิธีภาคเช้าด้วย ต่อมาเวลา 18:30 น.บริเวณหน้าตำหนักเพชร รัฐสภาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกในภาคค่ำ โดยนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล โดยมีนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาร่วมในพิธีภาคค่ำด้วย